โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพวกผมคนเดิมครับนาย Pattun ครับ วันนี้ผมก็จะมาไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ request เกี่ยวกับอย่างหนึ่งที่ผมก็จะทำและ ก็คือมีมีคนบอกว่าให้ผมช่วยสสอนผมลง skin ปืน Medic หรือว่าสอนลง mod เนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนลงลง mod นะครับ ก็เรื่องการลง mod มันก็ง่ายๆเองนิดเดียวครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ผมลง mod เกี่ยวกับ TF2 นะครับ ให้สอนวิธีลง mod เกี่ยวกับ TF2 ให้หน่อยครับ ก็ได้ครับก็มีวิธีง่ายๆเองครับ ก่อนอื่นก็เปิด Google มาก่อนครับ ก็ search ไปใน Google นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า ขั้นตอนแรกคุณก็พิมพ์ไปว่า TF2 mod นะครับ อ่า จะเห็นสังเกตว่ามันจะมีคำว่า skin อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เว็บที่ผมแนะนำในการลง mod ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท gamebanana gamebanana dot com skin นะครับ อ่า TF2 ครับ นี่เว็บนี้แหละครับ จะเป็นการเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ จะเป็น อ่า เว็บไว้สำหรับรวบแหล่งรวม mod ทั้งหลายครับ มีทั้งพันกว่า mod ไม่ว่าจะเป็น mod เสียง skin ตัวละคร skin อาวุธ แสง ปรับแสง ปรับ เอฟ พี เอส อะไรเงี้ยนะครับ ก็มี mod พวกนี้หมดเลยนะครับ ก็แต่ว่า mod พวกนี้ผมไม่เอานะครับ ก็ผมที่ผมจะเอา mod ก็คือ TF2 อ่า Medic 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 gun Medic gun beam โอเค เพราะเอ้ยไม่ใช่ beam เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ beam โอเค เพราะว่าพอดีเอ่อเพราะว่ามีคนมาขอให้ผมลงเกี่ยวกับ Medic gun กับแสง heal ปืน Medic หน่อยนะครับ ซึ่งแสง heal Medic ที่ผมใช้ก็คือแสง heal อันนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดเสียงก่อน อ่า ก็แสง heal ก็นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะโหลดตามผมด้วย ผมก็จะ อ่า ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description video นะครับ ก็นี่ครับ แสงอย่างนี้ก็คลิกไปนี่ดีเลยเลยครับ อ่า ไฟล์ อ่าฮะ แล้วจากนั้นก็รอสักพักแป๊บหนึ่งแหมกินน้ำก่อน อ่า มาแล้ว ก็ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นะ แล้วก็รอครับ รอ ในคลิปเนี้ยครับ ผมจะสอนแบบ mod ที่ผมสอนพวกนี้คือมันสามารถลงได้หลาย mod เลยครับ ก็คือ mod แสงปืน mod HUD รวมถึง HUD ด้วยครับ HUD อ่า มีการลง mod HUD ด้วยนะครับ ผมก็จะแนะบอก HUD ที่ผมใช้อยู่ด้วยครับ ก็แนะนำ HUD ที่ใช้อยู่ แล้วก็ mod ต่างๆที่ผมใช้อยู่ครับ มีลงลง Hitsound ก็ลงได้นะครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดคลิกเปิดขึ้นมา อ่ะ กดคลิกเปิดขึ้นมานะครับ อ่า ปุ๊บ อ่า มันจะเป็นบางไฟล์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบไฟล์ ที เอฟ อะไรอย่างนี้ครับ แล้วจากนั้นให้ทำอะไรครับ ให้คุณเข้า My Computer ครับ แล้วก็เข้าไปยันพื้นที่ที่ผม พื้นที่ที่พวกคุณโหลด Steam มาไว้ครับ ส่วนผมเป็นไดดี อ่า Program Files Steam ต้องเข้าไม่อ่าไม่ได้เข้าตามนี้แล้วก็แล้วแต่ว่าคุณคุณโหลด Steam ไว้ในลงในไดร์ไหนนะครับผมของผมลงในไดร์ D Program Files ครับบางคนอาจจะแบบบางคนจะอาจจะไดร์ C Program Files แล้วก็ Steam ครับ แต่ผมไดร์ D Program Files เพราะว่าไดร์ D อ่าพื้นที่เยอะกว่า โอเคไป Program Files ตรงนี้นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Steam App นะครับ Steam App แล้วก็ Common อ่า แล้วจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นหน้าเกมที่เราโหลดมาทั้งหมด ให้เราเข้าไปที่ TF2 ครับ ถ้าจะโหลด mod TF2 แล้วจากนั้นก็เข้า ที เอฟ แล้วก็พอเข้า ที เอฟ ก็ได้ ไม่ใช่กดดาวน์โหลดครับ กด Custom ครับ แล้วจะสังเกตว่าเป็นพวกนี้จะเป็น mod ที่ผมโหลดไว้ทั้งหมดครับ อ่า แล้วให้คุณเปิด อ่า โฟลเดอร์ mod ขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ลาก ลากไอ้พวกนี้นะครับ เข้าไปในนี้เลยครับ อ่า ลากเข้าไปปุ๊บ อ่า ลากเข้าไปก็ถือว่าจะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วละครับ ผมจะไม่ลากเข้าเพราะว่าผมมี mod อยู่แล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของ Hitsound อันนี้ผมแถมมาให้ด้วยครับ ก็ อ่า TF2 Hit Sound Hit Sound ก็นี่ครับ ก็พิมพ์ไปได้เลยอะไร TF2 Mod TF2 Hit Sound TF2 Skin ครับ พวกสกง skin sound เสียงอะไรในเนี้ยมันก็ทำได้หมดอย่างนี้ครับ ดังวิธีดังกล่าวที่ผมอธิบายไปแล้ว สามารถทำได้หมดเลย อ่า คุณก็สามารถเลือกซาวอะไรได้หลายอย่างนะก็กด ผมจะลองยกตัวอย่างซาวซาวหนึ่งอ่ะ สมมติว่าผมจะเอาอันนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ซาวครับ ก็เข้าเว็บเดิมเกมบานาน่าครับ อ่าฮะ แล้วจากนั้นก็เข้ามาที่ Hitsound แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด โอเค ดาวน์โหลด แล้วก็คำผมจะลืมบอกไปครับคำเตือนนะครับ ก็ mod ที่พวกคุณโหลดมาเนี่ยครับ อืม บาง mod จะใช้ได้กันทุกเซิร์ฟ แต่บาง mod จะใช้ไม่ได้บางเซิร์ฟ ยังไงเหรอ ก็คือสมมติว่าพวกพวกฮิตซง hit sound อะไรเงี้ยใช้ได้ทุกเซิร์ฟหมดเลยครับ ถ้า mod ที่เกี่ยวกับเสียงหรือ hit sound เนี่ย มันจะใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทุกเซิร์ฟ ส่วน mod เกี่ยวกับ skin อะไรก็ใช้ได้หมดเหมือนกัน แต่สำหรับ mod พวกแบบ mod แสง Medic Gun ผม อย่างเช่นแสง Medic Gun ผมในคลิป อ่า และว่างๆถ่ายเล่นเนี่ย จะสังเกตว่ามัน work ใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อผมไปคลิปอื่นเนี่ย มันไม่ work ไม่ใช่ว่าผมเอา mod ออกครับ mod มันไม่โหลดนะครับ สาเหตุก็มาจากการรับตัว mod ของเซิร์ฟเวอร์ ก็เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์จะไม่รับตัว mod อย่างเช่นเซิร์ฟส่วนใหญ่ที่ไม่รับตัว mod คือเซิร์ฟวาวนะครับเซิร์ฟวาวที่มันไม่รับตัว mod พวกนี้แหละครับ อ่าเอาผมก็จะดาวน์โหลด Hitsound รอเลย อ่า แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้โอเค พวกฮิตซง hit sound อะไรแล้วมันจะ อ่า เซิร์ฟเวอร์มันจะรับพวก mod hit sound อะไรหมด skin ตัวละครมันก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะพอผมไม่ค่อยลง skin ตัวละคร อย่างเช่น ลง skin แบบ spy แต่งตัวชุดอื่นเป็น โอ ดับเบิลยู เอ็น อะไรเงี้ย อ่า อาจจะสังเกตว่า Hitsound ดับเบิลยู เอฟ วี ครับก็เอาไงครับ ก็ใส่ลงไปเลยดีครับ ใส่ลงไปเลย โอเค เราก็จะมาฟัง test กัน แต่ว่าข้อเสียครับก็คือ อ่านะครับ เออเดี๋ยวเอาออกก่อน อ่า ข้อเสียคือ mod ที่คุณโหลดมาอย่างเช่น mod Hitsound ไม่ควรลงซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าลงซ้ำเนี่ยเดี๋ยว mod มันไม่โหลดมันเปื้อนไปหมดครับปนกันไปหมดเลย ก็จะทำให้ mod พวก Hitsound อะไรไม่โหลด ซึ่งซาวที่ผมใช้ก็จะเป็นซาวนี้ครับ อ่า ก็ mod mod ที่ผมโหลดมาทั้งหมดเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมจะแจกอ่า mod ที่ผมโหลดมาทั้งหมดตามในคลิปเลยครับ HUD เหมือนกันเออเนี่ยเออลืมสอนเรื่อง HUD เลยอ่า HUD หรือ HUD นะครับ HUD ก็คืออ่า HUD จะมันคืออะไรอ่ะ HUD ก็คือนี่ครับอ่าแถบเมนูที่เราเปลี่ยนไปอย่างเช่นแถบเมนูเลือดอยู่ตรงนี้ปกติ HUD ของใครที่มันใช้แบบ original แบบไม่สวยอะไรเงี้ย คุณสามารถแบบเปลี่ยน HUD ได้ วิธีลงกับวิธีเนี่ยครับอ่า HUD เดี๋ยวเดี๋ยวภาพไม่ชัดเอา <laughs> อ่านี่ครับ HUD ที่พวกคุณใช้กันก็จะประมาณนี้ครับ HUD ที่พวกคุณใช้กันจะประมาณนี้นะนะของ original ของ TF2 ครับ แต่ไอ้ HUD เมื่อลง mod ไปมันจะเป็นแบบนี้เปลี่ยนอย่างอื่น เอาง่ายคือเปลี่ยนแถบเมนูอื่นๆนะครับ HUD ก็วิธีลงก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปใน HUD เยอะ HUD Game Banana จะเป็นแหล่งรวม HUD อะไรเลยครับ แต่ว่าผมจะแนะนำอ้าวชิบหายกดเลย HUD ที่ผมใช้ก็คือ EVE HUD EVE HUD นะครับ ก็นี่นี่ HUD นี้เลยผมชอบนะ สวยดี ซึ่งผมขออธิบายเกี่ยวกับ HUD ก็คือบาง HUD หรือบาง HUD เนี่ยครับ จะสามารถปรับเปลี่ยนอย่างตัวเลือกอย่างอื่นได้ เช่น ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรนี่ครับ เช่นปรับปรับเปลี่ยน อ่า ปรับเปลี่ยนเรื่อง frame rate ปรับเปลี่ยนพวก texture อะไรเงี้ย ปรับเปลี่ยนเงาของตัวเกม ปรับเปลี่ยนได้ครับ แค่บาง HUD นะครับ อ่า แค่บาง HUD เท่านั้นครับ บาง HUD HUD ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไม่ได้ อ่า แล้วก็ บางบางคนสงสัยว่า เฮ้ย ผมลง HUD แล้ว ผมลงไปใช่ไหมพอถึงเทศกาลต่างๆทำไมมันยังไม่ไม่เข้าเป็นแบบหน้าเทศกาลแล้วก็แสดงว่านั่นคือ HUD bug ครับ bug คุณต้องทำการอัปเดตทุกครั้งนะครับ มาเช็คการอัปเดตของ HUD นั้นทุกครั้งเลยนะครับ ไม่งั้น HUD มันจะบั๊กครับ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดไป อ่า เดี๋ยวปิดดีก่อน ปิด Hitsound ก่อน โอเค ใครมีปัญหาอะไรเรื่อง Hitsound ก็ Hitsound หรือการลง mod พวกนี้ก็มาถามผมได้ครับ นะ ผมอาจจะให้คำตอบหรือเพิ่มเติมอะไรก็ได้ แล้วก็กด นี่นี่นี่เขาจะมาบอกเอาไว้เลยครับว่า อ่าวิธีลงจะเป็นไง ส่วนไอ้นี่คือก็คือไดที่เราลงครับ ก็คือได C Program Files หรือได D Program Files หรืออย่างอื่นอะไรอื่นๆครับ แล้วก็ Steam Steam App Common TF สอง ที เอฟ Custom อ่า ก่อนลงเขาจะมีวิธี ก่อนลงเขาจะมีวิธีบอกตำแหน่งด้วยว่าต้องลงยังไง ส่วนลากไฟล์ก็ลากไปทั้งไฟล์เลยนะครับ อ่า ของ Mac ก็ประมาณนี้ ของ Linux ก็ประมาณนี้ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้าง เดี๋ยวเอาค้างค้างเออ สัตว์ทำไมกดดาวน์โหลดไม่ได้วะ อ่ะ กดดาวน์โหลดมาปุ๊บ อืม แล้วก็จะได้ อ่า HUD HUD ที่ผมได้มาครับ เป็น HUD HUD แล้วก็เปิดตัวมา เหมือนเดิมครับ บาง แต่นี่ครับ จะสังเกตว่ามันต่างไปก็คือบางไฟล์มันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งอันไหนที่มันมีคำว่า readme อ่ะจะดีจะดีหน่อยครับ เพราะว่ามันจะบอกวิธีด้วยว่านี่อย่างเช่นอันนี้ HUD HUD EVE ที่ผมบอก how to install ก็แค่ใส่ที่มันชื่อว่าไฟล์ชื่อว่า EVE HUD อ่ะอันนี้เลยครับ ก็ให้ทำตามเขาหรือใครเก่งไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ให้ช่วยเพื่อนให้เพื่อนช่วยหรือ Google Translate แล้วเขาก็จะมีเตือนขึ้นมาว่าบอกตำแหน่งที่เราต้องใส่ mod ลงไปครับ ก็ผมก็จะทำการใส่อ่า EVE HUD ซึ่งจะเป็นนี่ผมก็จะมาอัปเดตมานานแล้วแหละ EVE HUD ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดใส่ HUD ซ้อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อ่าผม <laughs> ที่ผมให้ใส่ HUD ซ้อนก็เงี้ยแหละ อ่า location ก็ถ้าเกิดคุณจะอัปเดต HUD ใหม่คุณก็ต้องอ่าลบ HUD เก่าออกก่อน หรือเวอร์ชันเก่าออกก่อน แล้วค่อยใส่เวอร์ชันใหม่ลงไปมันจะง่ายกว่านะครับ อ่า อ่า ก็เสร็จว่าเสร็จแล้วครับ ส่วนก็จบจบรีวิวการสอนลง mod เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเราลง mod mod ไม่โหลดอะไรเงี้ย ก็ถามผมได้แต่ไม่ใช่แต่ผมก็เคยบอกไปแล้วนะ mod ไม่โหลดนี่จะเป็นสาเหตุหนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์บางเซิร์ฟเวอร์ไม่รับตัว mod สองอ่า mod นั้นจะเสียหรืออะไรก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เหตุผลที่มันก็ขึ้นก็คือเซิร์ฟเวอร์ไม่รับตัว mod ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่มันไม่รับตัว mod จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่คือเซิร์ฟว้าวเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่มันไม่รับตัว mod อะไรทั้งสิ้นยกเว้น mod Hitsound หรือ หรือครับ หรือ mod skin ตัวละคร skin ตัวละครที่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าอ่าผมไม่เคยลง mod เกี่ยวกับ skin ตัวละครครับ ส่วนอย่างส่วน Hitsound ที่มันรับหมดนะ Hitsound รับหมด อ่า ทุกเซิร์ฟเวอร์รับหมดก็นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าจากที่ผมถ่ายเมื่อกี้ก็ติดพูดติดติดขัดขัดเยอะมากก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาก็พูดสดเลยได้แหละ อธิบายอ่ารีวิวการลง mod พอสังเขปมานะครับ ก็ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ